กับสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับติ๊กสะใภ้ไทยในอังกฤษอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมา unbox กล่องหรือว่ามาแกะกล่องในการสั่งเอ่อของมาใส่ใหม่เนาะพี่น้อง อันนี้กล่องตัวนี้ก็จะเฮาใช้ตัวเก่ามาแล้วประมาณสอง สองสามปี อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่นออกมาก็เพิ่งสั่งมาเฮามาเบิ่งกันเลยว่าเฮาได้อิหยังแหน่เนาะหนึ่งก็ memory card ที่วางลงไป อันนี้ก็จะเป็นขากล้อง แล้วก็อ่าในกล่องของเพิ่นจะมีมาให้นี่ก็คือเป็นเอ่อ ยู เอส ยู เอส บี card แล้วก็เป็นแบตเตอรี่เนาะพี่น้องเฮาก็อ่าได้มาแถบ่แม่นแถมล่ะพี่น้องก็คือเพิ่นให้มาในอ่าเซตของเพิ่นเลย ที่แกะอยู่นั่นก็คือจะเป็นแบตเตอรี่ที่เราสามารถเอาใส่ในเอ่อตัวกล้องได้ ตัวกล้องตัวนี้เหมาะแก่การเฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะเนาะก็คือแล้วแต่ประสบการณ์ที่ของการใช้มาก็คือดีมาก สิบเต็มสิบเนาะพี่น้องก็คือ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่เพิ่นเอาใส่กล่องมาให้เรากล่องกันกระแทกนู่นนี่นั่นเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์เนาะแล้วก็กล่องกลางๆที่กำลังหยิบขึ้นมานี่ก็คือ เป็นกล่องที่จะมีตัวกล้องอยู่ในหั้นเนาะเฮาก็มาเบิ่งกันว่าข้างในมันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็มาเบิ่งพร้อมกันไปเลยค่ะนะในระหว่างที่แกะก็คือตัวเก่าที่เราใช้มาก็คือกล้องเอ่อ GoPro Zero เก้าเนาะอันนี้ก็จะเป็น GoPro Zero สิบสาม Black ดำเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ของเพิ่นออกมาเราสามารถใช้อ่าในการอัดวิดีโอใต้น้ำหรือว่านู่นนี่นั่นได้เพิ่นอ่ากันน้ำได้เนาะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องเช็กดูดีๆเนาะตัวใหม่ของเพิ่นออกมานี่ค่ะจะมีอุปกรณ์ใหม่สายชาร์จ แล้วก็เอ่อตัวชาร์จใหม่ก็จะแตกต่างกันออกไปจากตัวเก่าเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นจะเฮ็ดเหมาะแก่การใช้ในอ่าอ่าคือแบบใดประหยัดแบตเตอรี่ ตัวเก่าอาจอาจจะบ่ค่อยประหยัดปานใดเวลาเราใช้โดนโดนไปเนาะก็จะมีการร้อนการนู่นนี่นั่น ในกล่องนี้เพิ่นก็มีสายชาร์จมาให้มีตัวยึดกล้อง เวลาเราใส่กับหมวกกันน็อกหรือว่านู่นนี่นั่น แล้วก็เอ่ออันนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่อีกหนึ่งก้อนที่เพิ่นให้มาในกล่องนี้เนาะก็คือรวมทั้งหมดแล้วจะมีสองก้อนเนาะตัวเก่าก็มีสองก้อนคือกัน แต่ว่าเพิ่นจะมีอ่าแป้นชาร์จ แต่ว่าตัวนี้อ่าจะไม่มีแป้นชาร์จให้เราเฮาก็ต้องซื้อแยกออกไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่าตัวยึดตัวยึดกล้อง กับนู่นนี่นั่น ได้มาประมาณสองตัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวยึดกับขากล้องตัวสีส้มเนาะ เวลาเราใส่กล้องเข้าไปแล้วเราก็ไปยึดตรงขากล้องสีส้มที่วางอยู่ข้างหน้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้อง ตัวกล้องเอ่อ GoPro สิบสาม Black เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้าเพิ่นก็ติดเอ่อกันรอยกันกระแทกมาให้ ก็จะเป็นกระดาษธรรมดาปกติแหละพี่น้องก็คือเอ่อเราสามารถแกะเราก็ต้องแกะออกได้เนาะ แกะออกนี่ก็จะเป็นกล้องหน้า อ่า อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลังเพิ่นก็สิเขียนนู่นนี่นั่น ว่าเราต้องอัปเดตก่อนในการใช้เนาะพี่น้องก็คือเราต้องอัปเดตกับแอป อัปเดตกับโทรศัพท์ หรือว่าอัปเดตตัวกล้องเอง ที่กำลังแกะนี่คือเป็นกันกระแทกกันขีดข่วน ตรงนี้ก็จะเป็นเลนส์เลนส์ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ แต่เราต้องซื้อแยกออกไป อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้าแล้วค่ะเนาะ เพิ่นติดฟิล์มติดอันแผ่นสีขาวมาให้เรากันรอยขีดข่วน เวลาเพิ่นใส่เกาะใส่กล้องใส่นู่นนี่นั่นมาให้เราอันนี้ก็จะเป็นกล้องหลัง เวลาเราถ่ายวิดีโอเราก็จะเห็นเจ้าของทางตรงนี้เนาะ แล้วก็อ่ารอบข้างตรงที่จับก็คือจะมีสองปุ่ม สองปุ่มก็คือปุ่ม ปุ่มข้างขวา ปุ่มข้างขวาจะเป็นปุ่มปิดเปิดตัวกล้อง แล้วก็ปุ่มข้างบนก็จะเป็นตัว record ก็คือจะเป็นตัว record การอัดวิดีโอของเราเนาะ นี่เดี๋ยวแกะออกมาก็จะเป็นเอ่อตรงนี้จะเป็นขากล้องเนาะพี่น้อง แล้วตัวนี้เพิ่นจะออกมาใหม่ก็คือเพิ่นจะเฮ็ดเป็นแรงแม่เหล็ก เวลาเรามีเอ่อตัวยึดกล้อง เวลาเราถ่ายทำนู่นนี่นั่นเราก็ต้องซื้อแยกอีกต่างหากก็คือตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก เวลาเราซื้อขากล้องมาแล้ว เพิ่นจะเป็นขากล้องที่มีแรงแม่เหล็กคือกัน เวลาเราเอ่อเอาออกเอาเข้าจั่งซี้จะง่ายเนาะพี่น้องก็คือก็จะต้องซื้ออุปกรณ์แยกอีกต่างหากเนาะ แต่ว่าตรงที่เป็นรูเราก็สามารถใช้ตัวยึดตัวนี้แล้วก็หมุนๆๆใส่กับเอ่อตัวยึดขากล้องได้อีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ก็คือตัวกล้องหน้าเราก็แกะออกมาแล้ว ตัวปุ่มนี้ก็คือปุ่ม record ปุ่มอัดวิดีโอ ตัวข้างๆนี่ก็เป็นตัวปิดเปิดกล้องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก่อนใช้เพิ่นก็จะมีการบอกว่าต้องอัปเดตนู่นนี่นั่นเนาะ นี่มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา unbox กล่องกล้อง GoPro Hero สิบสาม Black สิบสาม ดำตัวใหม่ออกมา แล้วก็เราก็สามารถอ่าเอ่ออัปเดตกับตัวโทรศัพท์ของเราหรือว่าตามเอ่อแอปต่างๆเนาะได้โดยเอ่อง่ายดายกล้องตัวนี้ตามประสบการณ์ที่ใช้มาก็คือกล้อง GoPro นี่เป็นกล้องที่อ่าที่มีแรงเอ่อ แรงอ่าอิหยังล่ะ เราสามารถใช้โดยการ เวลาเรามีกิจกรรม activity หรือว่าออกกำลังกายการเคลื่อนที่นู่นนี่นั่น จะเหมาะแก่การเอ่อทำในสิ่งต่างๆที่มาก็คือแบบเขาจะเอ่อ balance stabilize คือแบบเหมาะแก่การเคลื่อนที่โดยภาพของเราโดยจะ smooth ไม่แกว่ง คือจั่งเวลาเราใช้โทรศัพท์เนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นขากล้อง ขากล้องเพิ่นก็จะเฮ็ดมาเอ่อเฮ็ดมาแบบเหมาะแก่การจับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อแบตเตอรี่ที่เราสามารถใช้กะเอ่อกับตัวกล้องได้ เพิ่นจะให้มาสองก้อนเนาะพี่น้องก็คือกล่องหนึ่งที่ถือก้อนหนึ่งที่ถือไว้ แล้วอีกอันหนึ่งที่อยู่ในกล่องนี่ก็จะให้มาสองก้อนเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเอ่อเวลาเราชาร์จนี่จะใช้แป้นชาร์จอันเดียวกันกับกล้องตัวก่อนหน้านั้นไม่ได้เนาะพี่น้องก็คือเราก็ต้องเอ่อจะมีตัวชาร์จอีกต่างหาก นี่มื้อนี้ก็มา <coughs> แกะกล่องการสั่งกล้อง GoPro ตัวใหม่ มาเพื่อใช้ในการเอ่อทำคลิปทำวิดีโอนู่นนี่นั่นลงยูทง YouTube ลงอะไรต่างๆมากมาย นี่ก็นี่ก็มาแกะกล่องให้พี่น้องเบิ่งเฮาก็ได้รู้เนาะว่าในเซตหนึ่งที่เฮาเวลาเราซื้อมาเฮาก็ต้องเช็คของนู่นนี่นั่นว่าเฮาได้อิหยังนะได้อิหยังแหน่ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน ถ้าพี่น้องมักก็สามารถเอ่อติดตามในการเอ่อซื้อกล้องโน่นนี่นั่น อาจจะรีวิวบ่ค่อยถนัดปานใดก็ฝากพี่น้องติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ